ปล่อยออกมาครบเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับภาพโปสเตอร์ teaser จิอัลบั้มของน้องแชงนะคะน้องโรเซ่ซึ่งมีทั้งหมดเนี่ยสองภาพด้วยกัน และแอดก็ต้องบอกเลยว่าชอบนะคือน้องแชงสวยนะคะมาตรฐานความสวยเนี่ยก็ไม่เคยตกเลยแต่ว่าเพื่อนแอดเนี่ยที่เป็นเมนน้องแชงนะเขาก็บอกว่าสวยนะคือน้องสวยมากแต่ว่าอยากให้น้องได้เปลี่ยนลุคบ้างอะไรบ้างซึ่งมันเป็นลุคเดิมอันนี้แอดก็เลยไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเมนน้องแชงคิดเห็นกันอย่างไรบ้างนะคะกับเรื่องนี้แต่สำหรับแอดแอดมองว่าน้องสวยนะคือสีผมอาจจะแบบไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเติมแต่ว่าเรื่องของเมคอัพเสื้อผ้าคือแบบมันดูดีอะคือชอบนะชอบก็สำหรับแอดก็หวีทั้งสองรูปนะคะทั้งรูปเช้าแล้วก็รูปบ่ายเลยแต่ใดๆคือรูปบ่ายช่างภาพก็ยังคงคอนเซปต์เดิมนะคะคือเรื่องของแสงหลายคนอาจจะบอกว่ามันเป็นแบบสไตล์ที่ทางช่างภาพเขาอยากให้ภาพออกมาเป็นประมาณนี้หรือเปล่าแต่จริงๆอ่ะแอดก็เลยดูภาพเทียบกันนะคะสี่คนของภาพเซตสองอ่ะแสงก็ไม่ได้สาดแรงทุกคนนะเพราะว่าเราดูได้จากภาพน้องเจนนะคะคือแสงจะสาดน้อยสุดลองมาก็อาจจะเป็นน้องแชงหรือพี่ซูอ่ะไม่มั่นใจแล้วก็มาน้องลิสนะคะที่แสงมันสาดไปเยอะสุดก็เลยไม่รู้เหมือนกันว่าหรือนี่จะเป็นคอนเซปต์การไล่ระดับการสาดแสงจากน้อยไปมากหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะคะเพราะว่าแอดเข้าไม่ถึงอารมณ์ช่างภาพนะแต่เป็นว่าใดๆคือขอชื่นชมน้องแชงทั้งสองภาพเลยนะคะคือ inner น้องจีมากคือการสื่อสายตาอารมณ์ของภาพที่ต้องการจะสื่อออกมามันให้ความรู้สึกต่อคนที่มองอ่ะมันจะไม่ใช่แค่การถ่ายภาพโปสเตอร์เฉยๆแต่มันคือการสื่อสารถึงอารมณ์ให้คนดูเนี่ยได้เห็นก็ต้องยอมรับจริงๆนะคะว่าสี่สาวเก่งอ่ะเก่งมากแต่ละคนคือเก่งจริงๆ inner จัดเต็มเลยนะคะตั้งแต่พี่ซูน้องเจนน้องลิสแล้วก็น้องแฉ่งถ้าเรื่องของการแสดงการสื่ออารมณ์ของศิลปินก็บอกเลยว่าไม่มีผิดหวังสักภาพเลยนะคะเพราะว่าทุกคนทำได้ดีมากก็เลยเอ่อไม่แปลกใจที่ทั้งโลกหวีดภาพโปสเตอร์กันหนักขนาดนี้นะแล้วก็ติดเทรนด์ทวิตหลายประเทศทั่วโลกนะคะนี่แหละค่ะที่ทำให้แอดก็ยิ่งรักสาวๆ Blackpink นะคะเพราะว่าแต่ละคนความสามารถแล้วก็ความโดดเด่นเขาก็เยอะจริงๆนะส่วนตอนนี้ก็ต้องบอกเลยว่าคันมากนะคะอยากชม เอ็ม วี แล้วนะทุกคนเพราะว่าดูแค่ภาพโปสเตอร์แบบ inner มันก็ก็จัดเต็มขนาดนี้แล้วอะคิดว่า เอ็ม วี จะเลิศขนาดไหนนะคะยังไงก็อยากให้ทุกคนร่วมเป็นกำลังใจนะคะให้สาวๆสำหรับการทำงานหนักของทุกคนก็อยากให้ทุกคนมารอติดตามอัลบั้มเต็มชุดแรกนะคะของสาวๆ Blackpink กันในวันที่สองตุลาคมนี้ค่ะ และก่อนจากไปกับคลิปนี้นะคะ ก็มีแฟนๆ edit นะคะทำเป็น fan edit version ของภาพน้องแชงภาพที่สอง ก็แอดมีความรู้สึกว่าสวยมากทุกคนก็ลองดูนะคะ แล้วก็ถ้าใครเป็นเมนน้องแชงแล้วก็อยากที่จะเซฟรูปเป็นภาพสวยๆเนี่ยเก็บไว้เป็นภาพหน้าจอ ก็สามารถไปหาดาวน์โหลดกันได้นะคะในทวิต ตอนนี้ก็มีคนทำให้เยอะแยะมากมายเลย ยังไงคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนด้วยนะ สวัสดีค่ะ